สวัสดีครับ กระผมนายชวลิต สนิทมัจจโร ครูโรงเรียนบ้านแม่เขลสวิงประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ในปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในหลาย ๆ แห่ง ครูจึงต้องปรับวิธีการเรียนการสอนเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน นั่นก็คือการนำทักษะทางด้านเทคโนโลยีมาบูรณาการหรือประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง การนำระบบออนไลน์สู่การจัดการเรียนการสอน ถือได้ว่าเป็นการนำเทคโนโลยีทางด้าน ICT เข้ามาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการใช้เทคโนโลยีกันอย่างแพร่หลาย การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Google Meet Line Meeting หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดความรู้ เกิดความเข้าใจ และเกิดทักษะต่างๆ ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ของนักเรียน กระผมคิดว่าการจัดการเรียนการสอนจะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนที่จะทำให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพ ตามแนวความคิดของกระผม คือการนำขั้นตอนกระบวนการเรียนรู้ 8 ขั้นตอน รูปแบบ CHAWALIT Design เข้ามาบูรณาการกับระบบ ICT ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 Content Knowledge ขั้นการกำหนดเนื้อหาสาระ เป็นการกำหนดข้อมูลความรู้หรือสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง ตามโครงสร้างรายวิชาเพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงเนื้อหาสาระต่างๆของการเรียน ขั้นตอนที่ 2 Happiness to Learn ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน เป็นการเตรียมตัวนักเรียนก่อนที่จะเริ่มทำการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้ทราบว่ากำลังจะเรียนเกี่ยวกับอะไร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร้าความสนใจและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ขั้นตอนที่ 3 Activity before Learn ขั้นการทำกิจกรรมก่อนการเรียน เป็นการทำกิจกรรมเพื่อเร้าความสนใจของนักเรียน หรือดึงดูดความสนใจของนักเรียนมาอยู่ที่การสอนของครู และเป็นการเตรียมนักเรียนให้มีสมาธิในการฟังเรื่องที่ครูจะสอน จะทำให้นักเรียนรู้ว่าต่อไปจะเรียนเรื่องอะไร ขั้นตอนที่ 4 Working Memory ขั้นการทบทวนความรู้เดิม เป็นการดึงความรู้ของผู้เรียนในเรื่องที่จะเรียน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมของตน ขั้นตอนที่ 5 Acting Experimentation ขั้นลงมือปฏิบัติหรือลงมือทำ เป็นการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน โดยยึดสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้แกนกลาง ตามโครงสร้างรายวิชาของหลักสูตรสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 6 Learning to Question ขั้นการเรียนรู้ด้วยการตั้งคำถาม เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนากระบวนการทางความคิดของผู้เรียน โดยครูผู้สอนจะป้อนคำถามในลักษณะต่างๆ จากการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้รับ ที่สามารถจะพัฒนาทักษะทางด้านความคิดของผู้เรียน ขั้นตอนที่ 7 Idea Concept ขั้นสรุปความคิดรวบยอด เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ฝึกสรุปความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูผู้สอนมีบทบาทหน้าที่ในการให้คำแนะนำ คำชี้แนะ ให้กับผู้เรียนได้สรุปองค์ความรู้ที่ถูกต้องและมีความเหมาะสม ขั้นตอนที่ 8 Test Knowledge ขั้นการทดสอบความรู้ เป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้อง มีความแม่นยำ และมีความชัดเจน โดยใช้เครื่องมือการทดสอบที่มีคุณภาพและมีความเหมาะสม โดยนำระบบออนไลน์ คือการใช้ Google Form มาประยุกต์ใช้ในการจัดทำแบบทดสอบ เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ของผู้เรียน
ดังนั้น การนำกระบวนการเรียนรู้ 8 ขั้นตอน รูปแบบ CHAWALIT Design มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน จะส่งผลทำให้ผู้เรียน เกิดการเรียนรู้ทางด้านการพัฒนาทักษะทางด้านการคิด รวมไปถึงเข้าใจทักษะและกระบวนการทางด้านการใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ